จากคลิปสุดท้ายเมื่อคืนนะครับที่ใช้ชื่อว่า เครื่องเริ่มติดนะครับก็ ผมก็หายไปเลยนะฮะไม่ได้มีการอัปโหลดคลิปอีกเลยนะฮะก็เครื่องติดจริงๆครับตามชื่อคลิปนะครับ นี่ก็ โผล่มาอีกวันหนึ่งแล้วครับเป็น วันแรกในเชียงใหม่ของผมนะครับ จริงๆก็ ต้องบอกว่า เชื่อพี่ปอยฝ้ายแล้วล่ะครับว่า มันต้องถอนจริงๆ เพราะว่าถอนแล้ว วันนี้เนียนเลยฮะ ไม่มีอาการงึกงึกงักงักเหมือนเมื่อวาน พร้อมตะลุยเชียงใหม่ได้เลย ก็ ว่าจะขึ้นดอยไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพซะหน่อย คงไม่สายเกินไปบ่าย 3นะก็ยังจะขึ้นได้อยู่นะฮะเดี๋ยวจะอัปโหลดคลิปมาเรื่อยๆครับว่าตอนนี้ก็ เข้าสู่สภาวะปกติเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับการเที่ยวเชียงใหม่กับผมในครั้งนี้นะครับ